อยู่ข้างในก็
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะมาที่
จะเป็นองค์ปราสาทแก้วนะคะตั้ง
พระปื๊ดนะคะ
อยู่นะคะ
โอ้อันนี้คือเราเรียกว่าเป็นตัวแบบปราสาทเนาะปราสาทเป็นหอนะคะ
ปราสาทแก้ว
เป็นหอขึ้นมานะคะ
แล้วก็ จะเป็นพระตั้งองค์พระปื๊ดจะอยู่ข้างใน
เป็นหอขึ้นมาเดี๋ยวเราไปชมดูรอบๆก่อนว่าหอนี้มีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ
พระ ปื๊ดตั้งอยู่ข้างใน
อันนี้จะเป็นลักษณะเป็น รูปทรง
ข้างในปราสาทแก้วนะคะ
สี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ก่อด้วยอิฐถือปูนนะคะก็ฉาบปูนแบบ
ตั้งประดิษฐานอยู่ณ ที่วัดปราสาทแก้วนะคะตำบลบ้านแร่
เดิมๆนะคะเป็น แบบเดิมๆแล้วก็น่าจะเป็นอิฐอ๋ออิฐ
อำเภอหวายศรี
นะคะแล้วก็เป็นก่ออิฐถือปูนนะคะฉาบปูนด้านนอกนะคะ แล้วก็ทำเป็นซุ้มขึ้นไปนะคะ สี่เหลี่ยม แบบลักษณะเหมือนขอมอยู่นะ แต่ไม่ใช่นะคะ น่าจะเป็นยุคหลัง นะคะอาจจะเป็นการสร้างของ สมัย โบราณนะคะ มาแต่วันนี้ก็เดี๋ยวเรามาศึกษาร่วมกันว่า เป็นพระพุทธรูปแบบโบราณแล้วก็มีการสร้าง มณฑปนี้หรือปราสาทนี้นะคะก็มีการสร้างขึ้นมาแต่โบราณนำมาให้ทุกท่านได้ชื่นชมกัน โอ้ นี่ครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบขอมก็จะเป็นประตูสี่ทิศนะอันนี้ไม่น่าจะเป็น ปราสาทได้นะคะแต่ก็จะเรียกว่าเป็นปราสาทแก้วเพื่อเป็นคำเรียกนะคะนี่ก็จะเป็น ซุ้มขึ้นไปนะคะแล้วก็ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปนะคะ คาดการณ์ว่าพระพุทธรูปองค์นั้นนะคะที่เป็นตำนานตัวที่หนึ่งเนี่ยมีผู้คนที่เข้ามาแล้วก็เห็นว่าแขนขวาของพระพุทธรูปเนี่ยมีเลือดออกก็น่าจะคิดว่าเป็นกวางทองนะคะ ตอนนั้นก็น่าจะเป็นเทพารักษ์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ก่อให้เกิดตำนานนะคะ นี่จึงถือว่าเป็นพระพุทธรูปนะคะ แบบ โบราณนะคะที่เรานำมาให้ทุกท่านได้ชื่นชมในวันนี้นะคะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะทุกท่าน ลุงเองนะคะได้พาเข้ามาชมนะคะ
นี่นะคะ
เข้ามาชมตอนนี้มี สัญญาณนะคะไม่ค่อยดีค่ะติดขัด คลิปแรกก็เข้ามาได้เลยค่ะ กำลังเชื่อมต่อไปค่ะน่าจะสัญญาณเชื่อมต่อแบบไร้สายไม่ดี
ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูพระพุทธรูปด้านในนะคะท่านผู้ชม นี่คือพระพุทธรูป ด้านนอกก็จะเป็นพระพุทธรูปนะคะโลหะสำริดให้เป็นแบบใหม่ เป็นลักษณะนี้จะเป็น มีรูปช้างด้วยท่านผู้ชม เป็นช้างลักษณะช้างด้วย นะคะแล้วก็เป็นดินปั้นนะคะ ขึ้นไปเพื่อป้องกัน นะคะมีความหนาอยู่นะคะฉาบ แต่ไม่รู้ว่าทำด้วยสมัยขอมหรือเปล่าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นบันไดนะคะ จะเป็นบันไดนี้ด้วยนะ ส่วนพระพุทธรูปนั่นคือนี่คือพระพุทธรูปพระปื๊ดนะคะ เป็นลักษณะหน้าตาเหมือนกันนะคะ เป็นลักษณะหน้าตาเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะให้เปิดไฟ นิดหนึ่งโอเค นี่คือพระปื๊ดนะคะ พระพุทธรูปโบราณนะคะ นี่คือพระพุทธรูปโบราณนะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนได้ชื่นชมอีกที่หนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เป็นพระพุทธรูปปางนั่งขัดสมาธิองค์ใหญ่ พระพุทธรูปองค์นี้ติดอยู่กับฐานเลยใช่ไหมคะหลวงปู่ใช่ไหม
ไม่
หรือยกได้
ไม่มันทิ้งได้
โอ้ยกได้แต่ใหญ่ไม่ได้เป็นสร้างติดฐานนะคะ แล้วแต่เดิมคนโบราณนี้เขาเคยว่ามีหลายองค์ไหมคะหลวงปู่หรือว่ามีองค์เดียวแค่นี้
มีแต่ก่อนมีสามองค์
อ๋อมีสามองค์
ฝั่งโน้น แต่ข้างบนนั่น เขาเอาไป ทำเอาไปทำมาใหม่
อ๋อ
เอาไปนั่นมา
แต่ก็คนสามารถเข้าไปนั่งอยู่ข้างในได้อะไรได้อยู่เลยนะนี่นะ
ที่คนนั่งได้
มีพระพุทธรูปในนี้3องค์นะคะแต่ในปัจจุบัน
อันนี้ก็มันมี ทีนี้ก็ยกออกแล้วก็ เอาไป ตรงโน้นไม่ได้
หรือว่าพระที่เราเสี่ยงทายเมื่อกี้ก็
เดี๋ยวเขาอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
อยู่ในนี้ใช่ไหมอ๋อ ค่ะ นี่นะคะ